นมัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมคำสั่งสอน และพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอถวายความเคารพแด่ท่านพระครูโสพลธรรมรังสี เจ้าวาดวัดป่าโยธาประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ธรรมยุต ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ก็ขอเจริญพรเจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มารับฟังพระธรรมในวันนี้ ก็เอามือลงนั่งตามสบายเนาะ แล้วก็ ตั้งใจฟัง มือถืออะไรก็งดไว้ก่อน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระธรรมก็เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้า ธรรมะที่อาตมาภาพเอามาแสดงก็เป็นคำของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ทุกท่านให้ความเคารพกับพระธรรมด้วยเนาะ ก็ ในวันนี้เรื่องราวที่จะเอามาแสดงก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรม โดยปกติแล้ว ถ้าในความเชื่อของพุทธศาสนา การที่เราจะกำเนิดเกิดมา มีฐานะ หรือมี วิถีชีวิตที่แตกต่างกัน พวกเราก็น่าจะรู้กันคร่าวๆแล้วว่า มันก็เกิดมาจากกรรมที่เราทำมาแตกต่างกัน แต่ว่าเราก็ไม่อาจจะทราบได้ชัดเจนว่า เพราะกรรมอะไรจึงต้องมาเป็นอย่างนั้น จึงต้องมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งวันนี้อาตมาภาพจะนำมาแสดงให้ฟัง บางท่านก็อาจจะรับทราบอยู่แล้วก็ฟังเพื่อทบทวนไป ใครที่ยังไม่ทราบก็จะถือว่าได้รับเรื่องราวใหม่ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกรรมทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกัน ที่ส่งผลให้ชีวิตมนุษย์เนี่ยมีความแตกต่าง ซึ่งกรรมทั้งเจ็ดอย่างนี้ก็มีทั้งฝ่ายดีและก็ฝ่ายไม่ดี ซึ่งเรื่องราวนี้มีที่มาจาก คัมภีร์ มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต จูฬกัมมวิภังคสูตร เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล มี มานพ คนหนึ่งชื่อว่าสุภมานพโตเทยบุตร ได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วก็ไปกราบทูลถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุใดหนอทำไมมนุษย์ จึงมีดีและเลวแตกต่างกัน บางคนก็ อายุสั้นบางคนอายุยืน บางคนมีโรคมากบางคนมีโรคน้อย บางคนผิวพรรณทรามบางคนผิวพรรณงาม บางคนมีศักดิ์มีอำนาจมากบางคนมีศักดิ์มีอำนาจน้อย บางคน มีทรัพย์มากบางคนมีทรัพย์น้อย บางคนเกิดในสกุลสูงบางคนเกิดในสกุลต่ำหรือแม้แต่บางคน มีปัญญามากบางคนไม่มีปัญญา เพราะเหตุอะไรจึงทำให้แตกต่างกันเช่นนี้ พระองค์จึงทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนมานพ เราทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมเหล่านี้จึงจำแนกสัตว์ให้ดีและเลวแตกต่างกัน จากนั้นมานพก็ทรงให้พระองค์เนี่ยช่วยขยายความพระองค์จึงทรงแสดง กรรมทั้งเจ็ดอย่างให้ฟัง ก็คือหนึ่ง พระองค์บอกว่า บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติชอบที่จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็มีใจที่เหี้ยมโหด มีมือที่เปื้อนเลือด หมกมุ่นอยู่แต่ในการประหัตประหาร ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเขาตายไป ย่อมไปสู่อบาย แต่ถ้าหากเขา มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุสั้น บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต วางศาสตราและอาวุธ มีใจเอ็นดูในสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าหากเขามาเกิดเป็นมนุษย์ เขาจะเป็นคนที่มีอายุยืน สอง บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ ชอบเบียดเบียนสัตว์ ทำร้ายสัตว์ ให้เขาทุกข์ให้เขาทรมาน เมื่อตายไป ย่อมเข้าสู่อบาย แต่ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนที่มีโรคมาก เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วย บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ เมื่อเขาตายไป ย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าหากเขามาเกิดเป็นมนุษย์เขาจะเป็นคนที่มีโรคน้อย อันนี้เป็นข้อที่สองแล้ว ต่อมาข้อที่สาม บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ที่เป็นคน มักโกรธ ใครว่าอะไรนิดๆหน่อยๆก็โกรธ มีความแค้นเคือง มีความมุ่งร้ายพยาบาท บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่อบาย แต่ถ้าหากบังเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทราม บุคคลใดก็ตามในโลกนี้เป็นคนที่ไม่มักโกรธ ถูกเขาว่ามากมายก็ไม่ขัดใจ ไม่แค้นเคือง ไม่อาฆาตมาตร้าย ไม่พยาบาท เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นคนที่มีผิวพรรณงาม แล้วก็ดูน่าเลื่อมใส อันนี้ก็เป็นข้อที่สาม ต่อมาข้อที่สี่ บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ที่มักจะอิจฉาริษยา มุ่งร้ายคนอื่น เขาได้ดีก็ไปอิจฉาเขา เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่อบาย และถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่มีศักดิ์มีอำนาจน้อย บุคคลใดก็ตามในโลกนี้เป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยา ไม่มุ่งร้าย แล้วก็ยินดีกับผู้อื่นเมื่อเขาได้ดี ไม่ไปอิจฉาเขา บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่มีศักดิ์มีอำนาจมาก นี่คือข้อที่สี่ ต่อมาข้อที่ห้า บุคคลใดก็ตาม ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยถวายปัจจัยสี่แก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อเขาตายไปย่อมเข้าสู่อบาย ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นคนที่มีทรัพย์ค่อนข้างน้อย อัตคัดขัดสน บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ รู้จักให้ทาน ถวายปัจจัยสี่แก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อเขาตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่มีทรัพย์มาก มีทรัพย์ใช้เหลือเฟือ ไม่อับไม่จนไม่อัตคัดขัดสน นี่ข้อที่ห้า ต่อมาข้อที่หก บุคคลใดก็ตามในโลกนี้เป็นคนที่กระด้าง เย่อหยิ่ง ไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่นับถือคนที่ควรนับถือ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา เมื่อเขาตายไปย่อมเข้าสู่อบาย ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนที่เกิดในตระกูลต่ำ บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ เป็นคนไม่กระด้าง ไม่เย่อหยิ่ง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักเคารพคนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือ บูชาคนที่ควรบูชา เมื่อเขาตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์จะเกิดในตระกูลที่สูง นี่คือข้อที่หก ข้อที่เจ็ด บุคคลใดก็ตามในโลกนี้ ไม่หมั่นเข้าหาสมณะหรือพราหมณ์หรือไต่ถามผู้รู้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล อะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรเป็นเหตุของความทุกข์อะไรเป็นเหตุของความสุข บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่อบายหากมาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนที่ไร้ซึ่งปัญญา บุคคลใดก็ตามในโลกนี้เป็นคนที่ชอบเข้าหาสมณะหรือพราหมณ์ แล้วก็หมั่นไต่ถามผู้รู้ว่าเอออะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรเป็นเหตุของความทุกข์อะไรเป็นเหตุของความสุข บุคคลเหล่านี้เมื่อตายไปย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนที่มีปัญญามาก อันนี้ก็จะครบเจ็ด ซึ่งไอ้ปัญญาที่อาตมาพูดให้ฟังเนี่ย มันไม่ใช่ปัญญาความฉลาดทางโลกหรอก เพราะว่าถ้าพุทธศาสนาเขาจะเน้นไปปัญญาทางธรรม คือมีความเข้าใจชีวิต มีความเข้าใจโลกเข้าใจ สิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงอย่างถูกต้อง ฉะนั้นอย่างที่เรามาปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าหาสมณะหรือพราหมณ์เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยการที่จะหาความรู้ จะต้องเข้าหาบุคคลเหล่านั้น แต่ปัจจุบันเรามี YouTube มี Facebook มีพระอยู่ใน YouTube เยอะแยะเลยเราก็เปิดฟังได้อันนี้ก็ถือว่าเราสั่งสมปัญญาเหมือนกัน หรือแม้แต่การอ่านหนังสือก็ตาม ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนปัญญา การที่เป็นคนที่หมั่นศึกษาหาความรู้เนี่ยในศาสตร์ต่างๆมันก็จะส่งผลให้พอไปเกิดใหม่ก็จะเป็นคนที่มีปัญญาที่มากเรียนรู้อะไรก็เข้าใจง่าย นี่ก็เป็น เหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนั้น จากที่เราฟังมาทั้งเจ็ดประการนี้มันก็จะทำให้เราทราบว่า สิ่งที่เราได้มาปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากกรรมอะไร แต่ก็ไม่ใช่ให้เราฟังแล้วก็ บางคนก็ เกิดมาแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็มานั่งน้อยเนื้อตามใจโอ้ฉันน่าจะทำกรรมมาไม่ดีอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็เศร้า อันนี้ก็ไม่ควร หรือแม้แต่บางคน พอชีวิตนี้ดีก็อาจจะ เรียกว่าถือตัวว่าโอ้นี่ฉันทำบุญมาเยอะนะฉันก็เลยเป็นอย่างงุ้นอย่างนี้ กลายเป็นหลงตัวเองไป อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่การที่เราจะมายอมจำนนกับกรรมเก่าอันนี้ก็ไม่ดี เพราะว่า พุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนให้เราต้องมายอมจำนนกับกรรมเก่าแล้วปล่อยชีวิตให้มันลอยไปตามยถากรรมไม่ใช่แบบนั้น เราจะต้องสร้างกรรมใหม่คือกรรมปัจจุบันด้วย เพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตในอนาคตได้ อย่างเช่น สมมุติว่าเมื่อก่อนเราไม่ค่อยให้ทานเนี่ยพอมาเกิดในชาตินี้เราจึงไม่ค่อยมีทรัพย์ เราก็สามารถที่จะสร้างกรรมใหม่หรือสร้างกรรมปัจจุบันเพื่อให้ตนเองมีทรัพย์ได้ ก็คือมันรู้จักแสวงหาทรัพย์ รู้จักที่จะรักษาทรัพย์ไว้ รู้จักที่จะเลือกคบบุคคลคนไหนที่จะพาเราไปในทางที่ดีเราก็รู้จักเลือก แล้วก็มันที่จะ คอยใช้สอยสิ่งต่างๆอย่างที่ระมัดระวัง รู้จักพอประมาณ สิ่งเหล่านี้แม้ว่ากรรมเก่ามันจะส่งผลให้เรา อัตคัดขัดสนแต่เราก็สามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้ด้วยกรรมปัจจุบัน ฉะนั้นตรงนี้แหละจึงเป็นจุดสำคัญไม่ใช่ให้เราต้องไปยอมจำนนกับกรรมเก่าเท่านั้น หรือแม้แต่บางคนเกิดมาแล้วรวยเลยเพราะว่ากรรมเก่าทำมาดี แต่ถ้าปัจจุบัน ไม่เพียรแสวงหาทรัพย์ ไม่รู้จักรักษาทรัพย์สมบัติ ไม่รู้จักเลือกคบคุณไปคบแต่ไอ้คนที่พาไปผลาญทรัพย์ ใช้สอยทรัพย์ไม่เป็น ใช้สุรุ่ยสุร่าย ก็มีโอกาสที่จะกลายมาเป็นคนจนได้เหมือนกัน ซึ่งเราก็สามารถสังเกตได้ในปัจจุบันเราก็อาจจะเคยเห็น ซึ่งเนี่ยมันจึงเป็นตัวบ่งบอกว่า เราต้องทำกรรมใหม่กับกรรมปัจจุบันไปด้วย หรือแม้แต่บางคนเกิดมา เป็นคนสุขภาพดี เพราะกรรมเก่านี่ทำมาดี แต่ว่าปัจจุบันกลับเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่มลพิษ ไปอยู่ในถิ่น ที่อาจจะก่อให้เกิดโรค หรือกินแต่ของที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายตนเองก็มีโอกาสเจ็บป่วยได้เหมือนกัน เนี่ยเรียกว่าต้องทำปัจจุบันไปด้วย สิ่งนี้มันจึง บ่งบอกให้เราทราบว่าอดีตเราทำมาอย่างนี้เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสุดท้ายมันก็คืออดีต อดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้ เราก็มีหน้าที่โอเค ทำใจยอมรับเพื่อรับผลนั้นนั้น แต่ก็สร้างกรรมปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้น อาตมาก็เคยพูดไว้หลายครั้งว่า เคยแสดงไว้หลายครั้งก็คือ ไอ้กรรมฝ่ายไม่ดีก็เปรียบเสมือนเกลือก้อนเกลือ ส่วนกรรมฝ่ายดีเปรียบเสมือนน้ำถ้าเกลือมันมากน้ำมันน้อยเนี่ย รสชาติน้ำมันก็ค่อนข้างเค็ม มันจึงส่งผลให้ชีวิตเนี่ยประสบกับความทุกข์มาก ฉะนั้นวิธีการคืออะไรก็คือการเราเติมน้ำให้มากขึ้นมากขึ้นก็คือ สร้างกรรมฝ่ายดีฝ่ายกุศลเมื่อน้ำมันมากขึ้นมากขึ้นแล้วเกลือเราไม่เติมลงไปอีกก็คือไม่ทำบาปอีก ให้มันอยู่เท่าเดิมเราก็เติมมันแต่เติมน้ำไปเรื่อยๆ เกลือมันก็เริ่ม เค็มน้อยลงแล้วก็เจือจาง มันจึงส่งผลให้ชีวิตของเราก็มีทิศทางไปในทางที่ดีมากขึ้น นี่จึงเป็นสิ่งที่เราควรทำก็คือสร้างกรรมใหม่ปัจจุบันให้ดีที่สุด ซึ่งกรรมใหม่ก็มี มากมายเราจะสร้างไอ้กรรมทั้งเจ็ดประการที่กล่าวมาก็ได้ แต่สร้างไอ้ทางฝ่ายดีมันก็จะส่งผลดีต่อเรา หรือแม้แต่ทำบุญด้านอื่นๆก็มีมากมายเราไปศึกษาในบุญกิริยาวัตถุสิบก็ได้ อย่างการให้ทานถ้าย่อมาเหลือสามก็คือให้ทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนา แต่การให้ทานไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง ใช้เงินอย่างเดียวการใช้แรงกาย หรือให้กำลังใจ ให้อภัยให้ความรู้ให้ธรรมะอันนี้ก็เป็นการให้ทานทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างไม่ต้อง ใช้เงินเลยด้วยซ้ำ หรือการทำบุญที่สูงกว่านั้นก็คือการรักษาศีลอันนี้ ยิ่งไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่รักษา ให้ตนเองไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเอง ก็จะได้บุญสูงหรือแม้แต่เรามานั่งฟังธรรมในวันนี้ก็เป็นบุญที่สูงเช่นกัน การที่เรามานั่งฟังธรรมก็เป็นบุญในระดับภาวนา หรือเราหมั่นนั่งสมาธิวันละสิบนาทีสิบห้านาทีหมั่นเจริญสติรู้สึกตัวในชีวิตประจำวัน เจริญวิปัสสนาต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลทั้งหมด ฉะนั้นต่อมาจะสรุปให้ฟังทั้งเจ็ดประการนี้ก็คือ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่ง ถ้าเราฆ่าสัตว์ก็จะทำให้เรามีอายุสั้นแต่ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ก็จะมีอายุยืน สองถ้าเรา เบียดเบียนสัตว์ก็จะทำให้เรามีโรคมากถ้าเราไม่เบียดเบียนสัตว์ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโรคน้อย ถ้าเราเป็นคนที่ มักโกรธ อะไรนิดๆหน่อยๆก็หงุดหงิดโกรธแล้วก็แสดงความโกรธออกมาอันนี้ก็จะส่งผลให้เรามีผิวพรรณที่ทราม แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มักโกรธ ก็คือ มันไม่ใช่ว่าไม่มีโกรธเลยมันมีแหละเพียงแต่ว่าสามารถข่มเอาไว้ได้สามารถระงับเอาไว้ได้ หรือโกรธง่ายแล้วหายเร็วอย่างเงี้ยก็ถือว่าดี บุคคลเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่มีผิวพรรณที่งามแล้วก็ดูน่าเลื่อมใส สี่ ใครก็ตามที่มักอิจฉาริษยา คนอื่นเนี่ยก็จะทำให้เกิดมาแล้วก็เป็นคนที่มีศักดิ์มีอำนาจน้อย แต่ถ้าเป็นคนไม่อิจฉาไม่ริษยาแล้วก็ยินดี กับคนอื่นเมื่อเขาได้ดียินดีกับเขาเมื่อเขามีชีวิตที่ดี ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีศักดิ์มีอำนาจมาก ห้าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ให้ทานเลย เกิดมาก็จะมีทรัพย์น้อยแต่ถ้าเราหมั่นให้ทานเกิดมาก็จะมีทรัพย์มาก หก ถ้าเราเป็นคนที่กระด้างเย่อหยิ่งไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะทำให้เราเกิดมาอยู่ในสกุลต่ำอยู่ในตระกูลที่ต่ำแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะทำให้เราเกิดมาในตระกูลที่สูง เจ็ดถ้าเรา ไม่หมั่นสอบถามความรู้ไม่หมั่นศึกษาไม่หมั่นฟังธรรมไม่หมั่นศึกษาหาความรู้สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เราเป็นคนที่ไร้ปัญญา ตรงกันข้ามถ้าเราหมั่นศึกษาหาความรู้หมั่นฟังธรรม ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เราเป็นคนที่มีปัญญามาก ทั้งเจ็ดประการที่กล่าวมานี้ ถ้าเราทำในฝ่ายดีก็แน่นอนว่ามันจะส่งผล ให้เรามีความสุขในการที่เราจะเกิดมาในวัฏฏะในการเวียนว่ายตายเกิด แต่มันไม่สามารถทำให้เราพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้ ฉะนั้น ถ้าบุคคลใดก็ตาม อยากที่จะพ้นไปจากทุกข์อย่างสิ้นเชิง พ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดที่เราจะต้องหมุนเวียนขึ้นบ้างลงบ้างเดี๋ยวก็ไปสุคติเดี๋ยวก็ไปทุคติ เราก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติธรรมที่มันจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เราก็จะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้น